สบายดีแานผู้สมเครื่องเฮื่อนขั้วที่ว่าเวลาเขาใส่ไปแล้วออกเฮ็ดออกอาำฮะเนาะเขาว่าให้คัว่วให้ทอดใส่น้ำมันนี่แล้วให้มันเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลหรือว่าเกอบเป็นสีดำมันจะบออกเฮ็ดแล้วก็บอออกอามอีกหนาอมาทอดน้ำกันบังเดอ แต่ว่าการถอดนี่แนะนําให้ทานผู้สมใส้หมอ้อที่เป็นหมอ้อพื้นกว้างๆให้ต้มน้ํามันฟดแล้วจังจุ่มลงไปจะดีกว่าเฮ็ดแบบนี้นะ่ะมีโอกาสไม้หมอ้อแล้วก็คิ้วแล้วก็ควันออกลายนะเพราะว่าจุ่มลงไปมันบ่มอดในตักใส่ตักใส่เนาะรวมทั้งซากทั้งอันไม่วี่เข้าแล้วก็ทูน้าอีกเดอ้อนี่ซึ่งว่าจะใส่น้ำมันผืชยี่ห้อใดก็ไไ้เดอ้อมาใส่เนาะต้มฟดแล้วก็ ตักไซนี่พอหมอันนี้นี่เป็นกลนจึกซี่ก็เลยบ่หอดแต่ว่าแนะนำบ่ให้ใไ่หมอนี่นะมันจะให้ไทยมันควันแห้งพดเนาะอันแนะนําให้ไปต้่มอยู่บันไดที่มันอากาศลงโล่งลมพัดเย็นสบายเด้อเพราะว่าคันต้มอยู่ในหงนะทอดอยู่ในหงมันจะให้ไทยควันเนาะมีกินอับแห้งแต่ว่าตัวนี้มันจะกินหอมไม่ไผ่เนาะเพราะว่าทูนี่เป็นไม้ไผ่กินหอมคือเขาหลามนี่แหละควันออกมาแบบนี้น่ะ เอาบวงไม้ออกกอนเนะาะบัดนี้เพราะว่าน่าจะด้แล้วตัวนี้จุ้มหลายกระยานมันเป็นสีดำดำซะซากก็น่าจะด้แล้วเนาะตักซากออกไปกอนเพราะว่าอันถอดดนลแล้วเด้อันนี้กระไรน้ำมันอกเซทัวแล้วเนาะออกไปกอนบาทนี่นะหลังจากนั้นก็มาถอดทูตอนะ้ำมันแห้งหมดละเอาใส่อีก ซืบตอตักน้ำมันใส่เรื่อยๆเนาะเพราะว่ากลนหมอบริแป้เนาะตัวนี้นมันจะเป็นกลสวยๆแนะนำให้ใส่กลหม้อที่ว่ากองๆอ่ะพอสำหรับพื้นที่เนาะจะหให้ท้ท่วนสื่องามตัวนี้เน่ยอ่ามันห้อนหลายมันอาจจะคดกระไดเนาะถอดไปถอดไปมันก็นจะเลิ่มเปลี่ยนสีเนาะกลายเป็นสีน้ำตาลใหม่ละบาดนี่ สีกะเลิมเปลี่ยนเป็นสีดำแลว้วบาดนี้ควันอ้มายมนักกินไม่ไพ่คือข้าวหลามนี่เลยเนะาะอาในที่สุดกะเปลี่ยนเป็นสีดำแลว้วมาหอดนีก็คิดว่าสมมาผ้าควนละยานไม่หมอนะโอ้คือบอกควันหลเถทนเนาะอ่าทำการตักออกซะบัดนี้ตักออกไปล่างสะเบิ้งบัดนี้หลังจากล่างแลว้วกะสิประมาณนีแเลทูนี่เนาะ เพิ่นว่าจะเฮ็ดให้การใส่งานใส่ได้ด,ยดยนยาวนานขึ้นบอออกเฮ็ดบอออกอามไปนจได้กันล่งไปใส่กันเบ่งเดอวิธีนี่นะ